แทงโก้ รูปแบบ เมื่อเสร็จสิ้นจากการเต้นวอลซ์แล้ว เวลาแค่ สิบห้า วินาทีเท่านั้นที่จะได้ผ่อนคลาย เพราะจังหวะแทงโก้จะมีความแตกต่างจากจังหวะอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด จะไม่มีการขึ้นและลง ไม่มีการสเวของลำตัว การเปลี่ยนท่าทางการเข้าคู่ ต้นขาที่เบี่ยงเข้าหากัน ส่วนผู้เต้นต้องเตรียมพร้อมทั้งกายและใจ พร้อมที่จะเข้าสู่จังหวะที่กระแทกกระทั้นเป็นช่วงๆ ลักษณะท่าทางของการเต้นจะฉายแววของความเย่อหยิ่งยโสตามแบบฉบับของชาวสเปนหรืออาร์เจนตินา ลักษณะเฉพาะ เอกลักษณ์เฉพาะ มั่นคงและน่าเกรงขาม กระแทกกระทั้นเป็นช่วงๆ การเคลื่อนไหว สับเปลี่ยนอย่างฉับพลันจากการเคลื่อนไหวสู่ความสงบนิ่ง ห้องดนตรี เศษสองส่วนสี่ ความเร็วต่อนาที สามสิบสาม บาร์ การเน้นจังหวะบนบีทที่หนึ่งและสาม เวลาที่ใช้ในการแข่งขัน หนึ่งนาทีครึ่งถึงสองนาที การขึ้นและลง ไม่มีการขึ้นและลง หลักพลศาสตร์ ความสมดุลที่ดีร่วมกับการใช้น้ำหนัก จังหวะเวลาและการเคลื่อนไหวที่โล่งอิสระ การสื่อความหมาย การสื่อความหมายของการเต้นในจังหวะนี้เป็นการเต้นที่ใส่ความรู้สึกหยิ่งยโสตามแบบฉบับของชาวสเปน ไม่มีการขึ้นและลง ไม่มีการสเวของลำตัว ต้นขาและเข่าที่เบี่ยงชิดซึ่งกันและกัน ฝ่ายหญิงยื่นเบี่ยงไปทางขวาของฝ่ายชายมากกว่าที่เคย และสร้างกริยาพร้อมท่าทางที่เย่อหยิ่งและเชื่อมั่น ส่วนคู่เต้นรำก็ต้องมีพลังในการดูดซับความรู้สึกของลำตัวซึ่งกันและกันไว้ สำหรับการเพิ่มแรงโน้มถ่วงที่ลงพื้นมีไว้ในสถานการณ์ที่ต้องการสับเปลี่ยนอย่างฉับพลันจากการเคลื่อนไหวสู่ความสงบนิ่ง การใช้เท้าสนับสนุนมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งจะเหมือนกับทุกๆจังหวะ การเคลื่อนลำตัวให้ผ่านเท้าและลีลาท่าทางการก้าวย่างของโครงสร้างท่าเต้นจะเพิ่มศักยภาพให้กับจังหวะแทงโก้ ในการเน้นจังหวะที่ถูกต้องในรูปแบบท่าเต้น จะต้องแสดงให้เห็นถึงความเฉียบคมและความแตกต่างอย่างชัดเจน ระหว่างการเคลื่อนไหวและความสงบนิ่ง การต่อต้านหรือการต่อสู้ขัดขืน